ครับพี่น้องครับบรรยากาศลากเรือเข้าฝั่งปัตตานี ใกล้ถึงแล้วครับผมพี่น้อง ครับ ครับ หลังจากโดนเติบแล้วครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งแถว สะพานปลานะครับเนาะสะพานสูง ครับตลาดเช้านะครับเนาะที่แอดมินยืนก็ ยืนอยู่ข้างบนพู้นล่ะครับ บนสะพานถ่ายพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ ครับผมครับสะพานนี้แหละครับผม ที่ ขึ้นไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะย่างออกกำลังกายไป ขึ้นถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ ด้านล่างนะครับเนาะ ท่าเรือประมงจังหวัดปัตตานีครับตลาดเช้านะครับเนาะ เพิ่นน่าจะท่าขึ้นตอน อันนี้บ่ได้ถามเพิ่นนะครับน่าสิตอนเช้าล่ะครับพี่น้องครับ บ่เช้าก็ช่วงตี 2พู้นล่ะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เราได้กินอาหารเช้า อาหารสด จากทะเลอ่าวไทยครับ บรรยากาศ อยู่ บริเวณสะพาน สูงนะครับเนาะสะพานสูงสะพานปลา พี่น้องเรา บรรยากาศเอาเรือเข้านะครับเนาะนะครับ ก็จะทำการปลดเชือกนะครับเนาะ เชือกลากนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศกันยาวๆเลยนะครับเนาะพี่น้อง EP นี้ ก็จะ จบพอดีนะครับเนาะ พี่น้องเขา ตกปลานะครับ ได้บ่ครับเห็นเพิ่นแล่นมาเมื่อกี้ ไวๆครับ หมานบ่ครับพี่น้อง อ๋อปลาน้อยครับได้อยู่ครับ โอ้ทางนี้เอาเสือกขึ้นมานะครับเนาะ ครับผมพี่น้องครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปนี้เนาะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ สวัสดีครับ